ยายอยากส่งก๋วยเตี๋ยวไปให้ โอ้ยส่งมาให้แน่จ้า จักสิโทรสั่งไผหนึ่งพันเลยนั่นเลยนี่เขาเขาได้ตื่นจากคนนี่ ที่อยู่ห้าแปดแปด ทับสองหนึ่งหกชลพฤกษ์ค่ะ ส่งมาให้แน่จ้าอยู่ในขอนแก่นเขาบ่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวจะสามถุงแน่จ้าพี่น้อง <laughs> ยายแตนก็อยากน้ำหลาน เนาะเขากินก๋วยเตี๋ยวเนาะกินแล้วเขาจังนอนเนาะ กินปะ กินก๋วยเตี๋ยวปะจ้า กินไหมเออกินกิน <laughs> เขาเงือกหน่าย พี่พลอยกินก๋วยเตี๋ยวไหม พี่พลอย
ไม่เกี่ยว
โอ้โหพี่พลอยไม่กินไม่มีส่วนร่วม ไอคนที่ไม่กินนี่แหละกินก่อนหมู่ สีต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 ีชอดิชอ โดดิชอดิชอดิชอชอชอดิชอดิชอดิชอชอ ปวด กินนมเยอะๆนะคะจะได้โตไวๆค่ะ กินเยอะมากตอนนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะนมเอ่อ ใครนะส่งมาให้หนูวันนั้นส่งไปซัมซุงสองลังนะคะ
อาจารย์มาติดใจมานอนจะแต่
ได้รับแล้วแล้วก็กินหมดไปแล้วนะคะ <laughs> หมดไปแล้ว หมดไปแล้วหมดยัง
หนูไปแล้ว
หมดไปแล้ว ถ้าจะให้หัดต้องลอง โอ้โหไม่ได้เลย ไม่ได้เลยตอนนี้คือยืนเลยเยี่ยวก็เลยแบบจ้าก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 เลย แล้วก็กินนมเก่งแล้วก็เยี่ยวเก่งแพมเพิร์สน่ะนี่ตั้งแต่เช้ามานี่สี่แล้วค่ะ สี่ก็แปดแล้วค่ะนี่ตอนนี้ เนี่ยเนี่ยนี่จะไปนี่จะเปลี่ยนอีกแล้วค่ะนี่นี่เต็มเลยนี่ เต็มเป๊ะๆเลยนี่ กินกินกินแล้วก็เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวกินแล้วก็ขี้ อืม
เหี้ย
ว้าอย่ามาหยอกเขาเลยว้าอย่ามาหยอกเขาเลย ว้าย ไอ้ของคน
ไม่ใช่ไหม
เหม็นค่ะ มาถามอีก <laughs> ดูหน้าตาคนดูดูไหนไหนพลาด <laughs> โอ้ยทะลึ่งนี่หนีน้องพลอยเล่นเป็นที่ยังนี่ เหม็นขี้ไหมวันน่ะถามเมาไหม <laughs> เดี๋ยวเขาจะถามมึงนี่นี่คือคอยถามมาสุดหรือยังเขาจะบอกว่าเขา สุดแล้ว เขากำลังคุยเดี๋ยวนี้เขากำลังคุยกับยาย เพราะยายก็จะถามเหมือนกันถ้าวันนั้นมือมีอยู่วันหนึ่ง ยายเด็กเพื่อนเพื่อนสอง คือว่ามันเขาสุดแล้วเอาเอาไปล่างบ่โดนเลยเอาไปล่างกลับมาเขาก็มาขี่ใส่อีกคือเก่ามันก็ได้เป็นสอง ไปล้างแล้วแหละล้างได้แล้ว
เออ
อืม ยายดูเวลาอยู่
เออเจ็บเจ็บจัง
เจ็บอะไรเหรอลูก เจ็บอะไร
เจ็บ
เจ็บอะไร
หอมไหม
ไม่ไม่หอมเหม็นมาก มาถาม
ไม่
ไป
จีไม่จีมานะ
โอโอเคโอเคขอโทษขอโทษจ้าขอโทษนะคะ
ตาจี
เพชรหยุดพออยู่ตรงนี้นะโอ้เพชรอยู่ตรงนี้นะยายไปล้างก้นให้พี่ก่อนนะ
ตาตาตา
ตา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  ก้นก่อนนะ ไปเดินเอาค่ะถ้าอุ้มไม่ไหวยายยายหนักยายไม่อุ้มนะคะเอาเดินเอาเดินเอาลูกเอาเดินเอาเดินเอาเก่งมากน้องพลอยเก่งอยู่แล้วเนี่ยพี่พลอยเก่งอยู่แล้วเดินเอาค่ะเดิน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  นี่ไง มามามา มาก้นเลย เราเพชรมา เราวายขี้มันก็ล้างตรงนี้ค่ะเขาจะนะ